สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกีฬาเทควันโดนั้นก็ถือว่าเป็นกีฬายอดนิยมของเด็กๆไทยหลายๆคนนะครับเพราะว่ามีรุ่นพี่อย่างพี่เทนนิสพาณิภัคนะครับที่เป็นไอดอลของน้องๆในการที่จะ มุ่งมั่นฝึกซ้อมเพื่อจะเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยแล้วก็ไปแข่งโอลิมปิกให้ได้นะครับ ในช่วงเวลาปิดเทอมแบบนี้นะครับผมก็มีตัวอย่างเยาวชนคนเก่งนะครับที่ ประสบความสำเร็จในการเล่นกีฬาเทควันโดนะครับกำลังไต่เต้าเป็นดาวรุ่งในการที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วก็มีการเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเป็นเป้าหมายแบบพี่เทนนิสไอดอลของพวกเขาเดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงปิดเทอมแบบนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับทีมนักกีฬาเทควันโดเยาวชนนะครับจากทีม The Best Taekwondo ครับวันนี้ผมอยู่กับโค้ชเก่งโค้ชเก่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โค้ชเก่งแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเก่งนายชิรพงศ์กาญจนติครับ ผู้ฝึกสอนเทควันโดสายดำดั้งสี่ของสโมสรเทควันโดเดอะเบสไฟเตอร์เทควันโดครับ
นี่คือเป็น ดาราดังของสโมสรเลยชื่อน้องกัปตันน้องกัปตันแนะนำตัวเลยครับชื่อจริงอะไร
สวัสดีครับ ชื่อนายพันธัช ไชยนงค์นะครับ ชื่อเล่นชื่อกัปตันครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาแนะนำตัวเล็กๆกันบ้างขอยืมไมค์จากน้องกัปตันหน่อย ชื่อเด็กหญิงอะไรครับ
หนูชื่อเด็กหญิงมดดาพรหมออกค่ะ ชื่อเล่นชื่อไข่มุกค่ะ
น้องไข่มุกโอเค
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนายพิสาเพชรนันท์ชื่อเล่นชื่ออลิสค่ะ
น้องอนิตโอเคอ่ะมานี้ สวัสดีค่ะชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวาริวาลินลพิพัฒนากุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อโคลิค่ะ
ชื่อเล่นอะไรนะครับ โคลิโอเคเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคสวัสดีครับชื่อเด็กชายอะไรครับ
ผมชื่อเด็กชายธีพัฒน์ชื่อเล่นชื่อน้องโรเตอร์ครับ
โอเคน้องอะไรนะครับ
โรเตอร์ครับ
น้องโตเตอร์โอเคอ่ะมากันที่พี่กัปตันกันบ้างพี่กัปตันนี่เหรียญเพียบเลยครับผมไม่สามารถคล้องคอได้นะครับเดี๋ยวก็ดูคอจะเคลื่อนเพราะว่าเหรียญเยอะมากโอเค เหรียญนี้คือ
อันนี้แมตช์โค้ชเชครับ
แมตช์โค้ชเชเลยนะเมื่อ
ครับ ของปีที่แล้วครับ ปี 2566 ครับ
เดือน
เดือนกุมภาครับ
กุมภา
กุมภาพันธ์ 2023นะครับนี่คือแมตช์โค้ชเช แล้วก็เหรียญทองแดงนี้ล่ะ
ครับ อันนี้เป็นแมตช์โค้ชเชของปีนี้ครับ
โค้ชเชปีนี้เมื่อเดือน
กุมภาครับ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับไปจัดที่ มอรังสิตป่ะ
จากที่ม.รังสิตครับ
มอรังสิตโอเค แล้วก็เหรียญนี้ล่ะ
อันนี้เป็นเหรียญทองแมตช์สิงคโปร์ครับ ของปีที่แล้วครับ
โอ้ไปแข่งที่สิงคโปร์เลยเหรียญทองเลยนะครับแล้วก็เหรียญนี้แปลกหน่อย
ใช่ ใช่ อันนี้เป็นเหรียญแมตช์หนองคายที่เพิ่งผ่านมาครับผม
เขาไปแข่งกันที่หนองคายมานะครับได้เหรียญทองแดงมาเหรียญสวยนะของหนองคายเนี่ยมีพญานาคด้วยเป็นแบบ
ครับผม
signature ของหนองคายก็เลยนี่ดู มาถามโค้ชเก่งก่อนว่าโค้ชเก่งครับสโมสรของเราเนี่ยก่อตั้งมาได้กี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ก็ก่อตั้งมาได้7 ปีแล้วครับ
7 ปีแล้ว
ครับ
โอเคโค้ชเก่งเป็นผู้บริหารสโมสรเองเลย
ถูกต้องครับเป็นผู้ฝึกสอนแล้วก็ผู้จัดการทีมร่วมกันด้วยครับ
ตอนนี้ที่ตั้งของสโมสรของเราอยู่ที่
ทางยิม The Best Fighter Taekwondo นะครับถูกตั้งอยู่ในจังหวัดนนทบุรีอยู่ตรงสี่แยกแครายครับฝั่งตรงข้ามเอสพนาดครับอยู่ในซอยเรวดีครับผม
มีเบอร์โทร Facebook ติดต่อไหมครับ
ก็ทางเพจยิมครับก็ใช้ชื่อเพจ The Best Fighter Taekwondo ตรงๆเลยครับส่วนเบอร์โทรติดต่อครับเป็นเบอร์ 0971890125 ครับ
โอเคก็ น้องๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นกีฬาอยากออกกำลังกายอยากเล่นเทควันโดนะครับก็ใครอยู่ย่านจังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็ ติดต่อเข้าไปได้เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรที่อยู่ที่หน้าจอไว้ให้มากันที่น้องกัปตันกันบ้างน้องกัปตันตอนนี้อายุ
อายุ 18 ปีครับ
18 ปีอยู่โรงเรียน
สวนกุหลาบนนทบุรีครับ
โอ้ สวนกุหลาบนนทบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มาอยู่กับโค้ชเก่งมากี่ ปีแล้ว
โอ้ก็อยู่มาประมาณ 8 ปีแล้วครับ
โอ้โห8 ปีแล้ว
ใช่ครับ
เริ่มเล่นครั้งเทควันโดครั้งแรกคือตั้งแต่8 ปีที่แล้วตอนอายุ
ใช่ครับ 9 ขวบครับ
9 ขวบทำไมตอนนั้นถึงเลือกเล่นกีฬาเทควันโด
ก็เมื่อก่อนเป็นเด็กติดเกมแล้วก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงครับ
โอ้ติดเกมแล้วพอเล่นเทควันโดแล้วเป็นไงติดหนักกว่าเดิม
ไม่ ก็รู้สึก
<laughs> ก็
แข็งแรงขึ้นใช่ครับเบาลง
ห่างๆไป ยังเล่นอยู่ไหมยังเล่นอยู่ไหมโทรศัพท์เนี่ย
ตอนนี้โทรศัพท์เล่นอยู่แต่เกมไม่ค่อยได้จับแล้วครับ
โอเคก็คือรู้จักแบ่งเวลารู้จักวินัย
ใช่ครับ
ตอนที่น้องมาเจอโค้ชเก่งครั้งแรกเนี่ยเขามาคุณพ่อคุณแม่มาปรึกษาอะไรเราหรือว่าเรามีคำแนะนำอะไรให้น้อง
จุดเริ่มต้นนะครับก็รู้จักกับน้องตอนที่อยู่อีกสโมสรหนึ่ง ตอนนั้นคือน้องมาสมัครเรียนก็เหมือนเด็กทั่วไปครับมาออกกำลังกายหาใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์แล้วก็มีเป้าหมายในการทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นพอ เราตัดสินใจตัวผมเองครับตัดสินใจออกมาเปิดยิมของตัวเองน้องก็เลยติดตามมาอยู่ด้วยครับตอนนั้นเป้าหมายของน้องก็คืออยากเป็นนักกีฬาแล้วก็พัฒนาศักยภาพขึ้นมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ครับก็เดี๋ยวอีก2อาทิตย์วันที่18ครับน้องถูกเรียกคัดทีมชาติประจำปี67ก็จะลองดูว่าเป็นโอกาสของน้องว่าน้องจะได้ติดทีมชาติประจำปีนี้ไหม
จุดเด่นของน้องกัปตัน คุณสมบัติเด่นของเขาคือ
ครับก็หนึ่งนะครับคือสรีระและรวมไปถึงสองนะครับเขามีจิตใจค่อนข้างมีสมาธิกับเกมครับดังนั้นการเล่นเกมที่มีจิตเกมค่อนข้างซีเรียสหรือตึงนะครับตึงๆของเกมน้องจะสามารถเล่นได้โดยมีประสิทธิภาพค่อนข้างเยอะครับ
เกมในที่นี้คือเกมการแข่งขันนะครับไม่ใช่เกมในโทรศัพท์มือถือนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วตอนนี้คือเพื่อนๆในห้องเนี่ยเขาก็เล่นเกมกัน แล้วเขาไม่ชวนเราเล่นเหรอ
ครับผม ชวนครับแต่ว่านี่ก็ไม่ได้เล่นครับเพราะว่าเวลาส่วนหนึ่งก็คือหลังเลิกเรียนก็คือมาซ้อมเทควันโดทุกวันครับ
ตอนนี้เรียนชั้นม.5
ม.5 ขึ้นม .6 ครับครับผม
กำลังจะขึ้นม .6 เรียนในสายอะไรครับ
เรียนสายมนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษครับ
โอ้เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ผลการเรียนเป็นไงบ้างชอบวิชาอะไร
ชอบภาษาอังกฤษนี่แหละครับ
ชอบภาษาอังกฤษดีมากการเป็นนักกีฬาเนี่ยถ้าเราเก่งภาษาเนี่ยมันจะทำให้เรารอดได้เวลาไปแข่งต่างประเทศ
ครับผม
เดินหลงทางอย่างน้อยก็ถามเขาได้ใช่ไหมครับ นักกีฬาที่เราชื่นชอบเราชอบใคร
ชอบพี่เทนนิสครับชอบมานานแล้วครับ
เราชอบอะไรในตัวพี่เทนนิส
ว่าด้วยสรีระนะครับพี่เขาแบบว่าใช้ช่วงของสรีระเขาอะเล่นได้ดีครับและฉลาดครับ
และจุดเด่นของเราล่ะที่เราประเมินตัวเอง
ใช่ครับ ก็สรีระเหมือนกันนี่แหละครับเรื่องช่วงความยาวของขาในการเล่นเกมครับจะได้เปรียบครับ
นะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เยาวชนนะครับที่เคยติดเกมเคยเล่นเกมเคยติดโทรศัพท์มาก่อนบางทีก็ทำให้การจัดสรรเวลาเนี่ยมันไม่ลงตัวนะครับชีวิตก็จะมีแต่การติดหน้าจอนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะครับในการที่จะเลือกเล่นกีฬาและทำให้พัฒนาตัวเองพัฒนาต่อยอดมาได้จนตอนนี้กำลังจะมีลุ้นเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วก็ต้องขออวยพรนะครับให้น้องกัปตันเนี่ย
ครับ
ประสบความสำเร็จในการเป็นนักกีฬานะครับรวมไปถึงโค้ชเก่งด้วยต้องขอกำลังใจให้กับในการสร้างเด็กและเยาวชนเหล่านี้ขึ้นมาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในการเป็นนักกีฬาทีมชาติรับใช้ทีมชาติไทยวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับ ทีมนักกีฬาเทควันโดเยาวชนนะครับจากเมเจอร์ยิมครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคนี่คือซุปเปอร์สตาร์ของทางยิมนะครับน้องอ๋องนั่นเองแล้วก็โค้ชแนะนำตัวเลยครับ
ครับ โค้ชบอมนะครับชื่อธนชนหลังทรัพย์ครับ
โค้ชบอมนะครับแล้วก็น้องอ๋องน้องอ๋องแนะนำตัวหน่อยชื่อจริงชื่อ
สวัสดีครับ ชื่ออ่องครับ ชื่อจริงชื่อนายกฤษณาผลสุวรรณครับ
กฤษณะผลสุวรรณนะครับก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งของวงการเทควันโดไทยนะครับที่ตอนนี้ได้รับการจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาคุยกับทั้งโค้ชทั้งตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็น้องอ๋องเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเด็กๆเยาวชนกันก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็มีพี่อ๋องเป็นไอดอลนะครับกำลังจะเจริญรอยตามขึ้นมา
ชื่อจริงชื่อเด็กชายคุณกรปิติยาพรครับ ชื่อเล่นชื่อ EQ ครับ
อีคิวซังทำไมไม่โกนหัว
ชื่อจริงชื่อธนกิจเอี่ยมศรีครับ ชื่อเล่นชื่อคูเปอร์ครับ
เปอร์
ชื่อจริงชื่อณัฐพงษ์ ระดิ่งหินครับ ชื่อเล่นชื่อบารากัสครับ
บารากัสโอ้โหชื่อแต่ละคนอ่ะชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อเด็กหญิงปัทมวรรณยิ้มงามค่ะ ชื่อเล่นชื่อนินิวค่ะ
ชื่อจริงชื่อรุ่งอรุณทัพพอหนองค่ะ ชื่อเล่นชื่อกอย่าค่ะ
อ่ะก็ถือว่าทุกคนที่มาเนี่ยก็มีเหรียญห้อยคอมาทุกคนเลยนะครับนี่เหรียญอะไรครับจตุคามป่ะไม่ใช่ใช่ไหม วันนี้ไปแข่งอะไรมา แข่งโค้ชเชนี่ได้เหรียญทองแดงมานะครับและอันนี้ก็โค้ชเชเหมือนกันป่ะ ชิงแชมป์ได้เหรียญเงินเลยนะโอเค มากันที่พี่อ๋อง พี่อ๋องนี่ตอนนี้อยู่ชั้นม
ครับ ม.5 ครับ
.5 โรงเรียน
รัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนครับ
รัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนจากโรงเรียนไปที่บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่แถวพระราม2ครับ
บ้านอยู่พระราม2ก็เรียนบางขุนเทียน
ครับ
และจากบ้านจากโรงเรียนเนี่ยมาที่ยิมเนี่ยไกลไหม
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลยิมก็อยู่พระประแดงครับเดินทางประมาณ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงนะครับซ้อมมาซ้อมนี่วันละช่วงเย็นเนี่ยต่อวันทุกวันไหม
ใช่ครับ หยุดประมาณวันจันทร์ครับ
เริ่มเล่นเทควันโดมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่5 ขวบครับ
5 ขวบตอนนี้17ก็12 ปีผ่านไปแล้ว
ครับ
ทำไมตอนแรกถึงสนใจกีฬาเทควันโด
ตอนแรกผมไม่มีกีฬาเล่นครับแล้วอยู่บ้านอย่างเดียว
ไม่มีกีฬาเล่นอยู่บ้านทำอะไร
เล่นแต่เกมครับ
เล่นเกมอย่างเดียวโอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเด็กอีกหนึ่งคนนะครับที่เคยติดเกมเคยชอบเล่นเกมนะครับแล้วก็ใครเป็นคนที่แนะนำให้เราเป็นลองเรียนเทควันโด
คุณแม่ครับ
โอ้คุณแม่เป็นนักกีฬาด้วยป่ะ
ไม่ครับ
ตอนนั้นเลือกอยู่กี่ชนิดกีฬา
มีฟุตบอลกับเทควันโดครับ
ฟุตบอลกับเทควันโดแล้วทำไม ตกลงคือเทควันโดโดนใจกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ตอนนี้แมตช์เมื่อปี66นี่ปี66หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ F6 ปีนี้ครับ
67ทั้งคู่
ใช่ครับ
นะครับนี่คือแบบประเดิมปี67นี่คือได้มา2เหรียญทองเลยเตะเขาน็อกด้วย
ครับ
ทำไมเราเตะแรงขนาดนี้เราโกรธกับเขาป่ะเราแบบไม่ชอบหน้าเขาป่ะ
ไม่ครับต้องเล่นอยู่ในเกมครับ
มันเป็นกีฬาเป็นเกมกีฬานะแต่ว่าเป็นเด็กที่มีพลังการเตะที่หนักหน่วงว่ากันเถอะสูงเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้สูง166ครับ
66เดี๋ยวตอนนี้ก็เพิ่งอายุ17ก็มีโอกาสที่จะสูงได้อีกนะครับมาที่โค้ชบอมกันบ้างโค้ชบอมครับจุดเด่นของน้องอ๋อง
ครับ คือจังหวะการเล่นครับผม
ทำไมเขาเด่นยังไง
การเล่นขาหน้า
อ๋อในฐานะ
ใช่ครับ
เราอยู่กับเขามากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่เขาอายุ5 ขวบครับ
โอ้นี่เป็นคนที่ดูแล ปลุกปั้นน้องบอมมาตั้งแต่อายุ5 ขวบเลยตอนที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยน้องกับคุณแม่น้องเนี่ยเขามาพูดอะไรกับเราแบบมุ่งมั่นจะเป็นนักกีฬาทีมชาติหรือไม่หรือว่าเล่นแบบออกกำลังกายเฉย
ตอนนั้นคือผมยังเล่นอยู่ยังเป็น
เป็นนักกีฬาอยู่
เหมือนรุ่นพี่ อ๋อง
เป็นรุ่นพี่ในยิม
ใช่
แล้ว ได้มีโอกาสพูดคุยกันไหมตอนสมัยน้องเขาเด็กๆอ่ะเขามีความมุ่งมั่นตั้งเป้าหมายอะไรยังไงบ้าง
มี อ๋องจะเป็นคนที่ชอบดูการเตะการอะไรตอนเวลารุ่นพี่ซ้อมกันอยู่แล้วเขาเป็นคนมุ่งมั่นอยู่แล้ว ครับผม
เป็นคนมีวินัยจุดเด่นของเขาคือการเล่นขาหน้าใช่ไหมครับ
ขาหน้า
เรา โค้ชสอนอะไรเราบ้าง
สอน เกี่ยวกับจังหวะการเล่นครับ ให้ดูปฏิกิริยาคู่ต่อสู้อะไรแบบนี้ครับ
โอเคมีอะไรจะขอบคุณโค้ชไหมวันนี้มีวันนี้ได้
ขอบคุณที่
หันหน้าไปเลย
ตั้งใจสอนผมครับ จนผมเก่งได้ถึงเท่านี้ครับ
นี่ก็เป็นนักกีฬาคนเก่งจากเมเจอร์ยิมนะครับ เมเจอร์ยิมติดต่อยังไงครับผม
จะเป็น
Facebook
Facebook ครับผม
เขียนว่าเมเจอร์ยิมเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับมีเบอร์โทรไหม
มีครับผม
เบอร์โทรบอกได้เลยครับ
0627690005 ครับผม
โอเคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับบุตรหลานอาจจะยังไม่ต้องตั้งเป้าว่าลูกหลานของท่านจะเป็นนักกีฬาทีมชาติก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเด็กและเยาวชนเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือเด็กส่วนใหญ่ก็เล่นเกมนะครับบางทีก็ถ้าโตกันหน่อยก็บางทีก็ไปถึงยาเสพติดเลยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเขาได้ใช้ เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการมาเล่นกีฬาเนี่ยอย่างน้อยก็ร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ฝึกระเบียบวินัยฝึกความอดทนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า มีการวางแผนที่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้บุตรหลานของท่านเนี่ยได้ต่อยอดเป็นนักกีฬาเยาวชนเป็นนักกีฬาทีมชาติได้เลยสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝาก ไปถึงแฟนๆไหมให้ติดตามเชียร์ผลงานของเรา
ช่วย เชียร์ทีมผมด้วยนะครับเมเจอร์ยิมครับ
โอเคเชียร์ผมด้วยดิ
เชียร์ผมด้วยครับ
โอเค วันนี้นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับน้องๆนักกีฬาเมเจอร์ยิมนะครับใครที่อยู่ย่าน พระประแดงพระราม2เนี่ยก็ลองแวะเวียนไปปรึกษา โค้ชแล้วก็น้องๆที่อยู่ในยิมได้เผื่อ บุตรหลานของท่านจะได้เป็นนักกีฬาทีมชาติคนต่อไปขออวยพรให้เด็กๆทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในการเป็นนักกีฬาแล้วก็การเรียนหนังสือวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้เห็นความสามารถของน้องๆนักกีฬากันไปแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ
ศึกฟุตบอลไทยลีก 3 รอบแชมเปี้ยนส์ลีก 12 ทีมสุดท้าย NBT 2 HD ถ่ายทอดสดให้แฟนบอลไทยได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันสดๆ วันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน เวลา 16 นาฬิกาเงือกสมิลาสงขลา FC เปิดบ้านต้อนรับอาชาพยอง รองแชมป์โซนกรุงเทพและปริมณฑลมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ FC ศึกศักดิ์ศรีแห่งภูมิภาค 3 ทีมไหนจะคว้าสิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 2 ต้องติดตาม NBT 2 HD บอลนอกแค่สะใจ บอลไทยอยู่ในสายเลือด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ฟูลฟิลพาร์คนะครับราชบุรีที่นี่คือสนามกีฬา extreme ครับมีหลายๆประเภทครับแล้วก็เป็นสนามที่ได้รับการคัดเลือกให้ใช้แข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ที่ราชบุรีเกมด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันว่าบรรยากาศสนามภาพสนามความสนุกสนานของเด็กๆที่มาเล่นกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาเลยครับเดินนำมาเลย และสำหรับสนามฟูลฟิลพาร์คนะครับก็ถือว่ายังเป็นสนามที่เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะครับ เป็น สนามที่สามารถรองรับกิจกรรมของเด็กๆที่ชอบกีฬา extreme ได้โดยเฉพาะในช่วงปิดเทอมแบบนี้นะครับน้องๆคนไหนที่ อยากจะเล่นกีฬาอยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับเล่นกีฬาออกกำลังกายโดยเฉพาะกีฬา extreme เนี่ย ก็ สามารถที่จะ เดินทางมาที่อำเภอบางแพได้เดินทางไม่ยากครับอยู่ติดถนนเพชรเกษมนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ นี่ตารางเวลาการเปิดให้บริการนะครับ เปิดทุกวันครับผม วันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ย8 โมงเช้าถึง3 ทุ่มนะครับ สำหรับวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ก็8 โมงเช้าถึง4 ทุ่มเลยก็จะดึกหน่อย ตอนช่วงนี้กำลังมีแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ ราชบุรีเกมนี่ก็เป็น นักกีฬาจากหลายๆจังหวัดครับที่มา ทำการแข่งขันกันนี่มีคาเฟ่มี ร้านอาหารมีร้านกาแฟด้วยนะครับ มีแผ่นบอร์ดขายด้วย ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องนันดาหรือว่านัทอันดาประสุทธิ์นาวินสวัสดีครับ อันนี้เป็นนักกีฬาคนเก่งนะครับเป็นนักกีฬาทีมชาติจากจังหวัดตราดวันนี้มาแข่งกีฬาเยาวชนครั้งที่ 39 ราชบุรีเกมในนามจังหวัดตราดเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้มาแข่ง
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ แล้วก็มีกดดันตัวเองนิดหน่อยว่าต้องทำให้ได้ดี
ตอนนี้อายุ
ปีนี้ 16 ค่ะ
16 ปีเป็นเจ้าของเหรียญจากเอเชียนเกมเหรียญ
ทองแดงค่ะ
เหรียญทองแดงจากเอเชียนเกมนะครับในประเภท
แพสลาลมค่ะ
แพสลาลมโอเคแล้วก็วันนี้เนี่ยรายการนี้ได้มา2เหรียญทอง
ค่ะ
เหรียญแรกเป็นของประเภท
เป็นประเภทของคลาสสิกสลาลมค่ะ
คลาสสิกสลาลมแล้ววันนี้ที่เพิ่งแข่งจบไป
battle สลาลมค่ะ
สลาลมแต่ว่าอีกเหรียญหนึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงพิธีการที่จะรับเหรียญนะครับ เป็นไงบ้างอากาศราชบุรี
ก็ร้อนนิดหน่อยค่ะ
ร้อนกว่าจังหวัดตราดไหม
ร้อนกว่าค่ะ
ร้อนกว่าเลยที่จังหวัดตราดแสดงว่าจังหวัดตราดเย็นสบายนะตอนนี้อายุ 15 ปีเรียนอยู่โรงเรียน
โรงเรียนตราดการคุณค่ะ
โรงเรียนตราดตะการคุณนะครับที่จังหวัดตราด
ใช่ค่ะ
ชั้นม
ปีนี้ขึ้นม.4 ค่ะ
ม.4 อายุ 15 ปีเล่นอินไลน์สเก็ตมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ประมาณ 5-6 ขวบ
5-6 ขวบทำไมถึงเริ่มเลือกเล่นกีฬาชนิดนี้เพราะอะไร
เคยวิ่งใส่วิ่งเล่นนะคะแล้วก็ไปเจอพวกพี่ๆที่จังหวัดที่เป็นนักกีฬาค่ะแล้วก็ลองเล่นดูมันก็สนุกดีค่ะ
คือแรกๆเราก็เล่นขำๆ
ใช่ค่ะ
ตอนหลังพอเจอพี่ๆเขาเล่นกันเยอะก็เริ่มสนุกขึ้น
ใช่
แล้วก็จริงจังเลย
ค่ะ
ลงแข่งครั้งแรกในชีวิตการเป็นนักกีฬาเนี่ยจำได้ไหมว่าตอนอายุเท่าไหร่รายการไหน
น่าจะช่วงที่ฝึกท่าตอน 5-6 ขวบก็ลงแล้วค่ะเป็นคลาสสิกสลาลมค่ะ
แข่งในจังหวัดหรือว่า
เป็นงาน3สนามค่ะที่จันทบุรีค่ะ
อ๋อที่จันทบุรีนะครับแล้วก็ติดทีมชาติตอนอายุ
ติดทีมชาติตอนอายุ 14 ค่ะแล้วก็
ไปแข่งเอเชียนเกมเลย
แข่งเอเชียนเกมตอน 15 ค่ะ
14 ไปแข่งรายการไหน
14 เป็นเก็บเอเชียนเกมนี่แหละค่ะแต่ว่าเขาเลื่อน
เก็บตัวเอเชียนเกมก็คือ เป็นครั้งแรกที่ติดทีมชาติ
ใช่
ได้เป็นนักกีฬาเอเชียนเกมเลย
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างที่ครั้งแรกที่เรารู้ว่าเราติดทีมชาติ
ก็ดีใจค่ะที่ติดทีมชาติแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีแต่ก็พอทำออกมาแล้วก็พอใจค่ะ
ได้เหรียญทองแดงมาเลยนะครับจากประเทศจีน
ใช่
ไหมครับในประเภทเขาเรียกว่า
แพสลาลมค่ะ
ในประเภทแพสลาลมก็คือจับคู่กับใครเอ่ย
จับคู่กับ วัฒพงษ์คงปานค่ะอยู่ที่สงขลาค่ะ
อ๋อเป็นคนสงขลานักกีฬาสงขลานะรัชรพงษ์นี่เขาอายุเท่าไหร่
22 ค่ะ
โอ้เป็นรุ่นพี่เลยนะห่างกันไกลมากเลยแล้วก็เราก็เป็นนักกีฬาตอนนั้นที่ไปแข่งที่เอเชียนเกมเนี่ยยังเป็นเด็กหญิงอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลยค่ะ
นี่ครับอายุยังไม่ถึง15นะเด็กหญิงนะครับไปคว้าเหรียญจากเอเชียนเกมมาแล้วนะครับ เล่นกีฬาชนิดนี้คือไม่เจ็บเหรอเคยล้มหนักๆไหม
ล้มค่ะก็มีตอนนี้ยังมีเจ็บเข่าอยู่บ้าง
อ๋อเข่าข้างซ้ายที่พันไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เจ็บขนาดไหนรักษาอยู่นาน
ก็ ประคองกันไปค่ะเรื่อยๆก็มีแบบปวดๆบ้างแต่ก็รักษาไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วตอนนี้เก็บตัวซ้อมที่ไหนครับ
เก็บตัวซ้อมอยู่ที่เมเจอร์นนทบุรีค่ะ
อ๋ออยู่ที่เมเจอร์นนทบุรีอ้าวแล้วเราเรียนอยู่จังหวัดตราด
ค่ะ
มานนทบุรีทุกอาทิตย์เหรอ
ก็พักที่นั่นเลยค่ะ
อ๋อเอาแล้วเรียนหนังสือยังไงอ่ะ
ก็เหมือนทำงานส่งแล้วก็เรียนออนไลน์เอา
โอ้ โอเคโอเคมาเก็บตัวอยู่ที่นนทบุรีนี่กี่ปีแล้วกี่เดือนแล้ว
ก็ ตอนอายุ14อยู่ที่แถวแถวราชมังค่ะแล้วก็ย้ายมานนท์
อ๋อ ก็คือปีกว่าแล้วนะที่มาเก็บตัวอยู่ไกลบ้านเลย
ค่ะ
คิดถึงบ้านไหม
คิดถึงค่ะ
<laughs> โอเคแต่ว่าความเป็นนักกีฬานะก็เป็นนี่แหละชีวิตนักกีฬาก็เลือกไม่ได้ ความสำเร็จของเราในวันนี้เนี่ยเราอยากจะขอบคุณใคร ใครที่อยากขอบคุณมาก
ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็โค้ชค่ะแล้วก็อยากขอบคุณตัวเองด้วยค่ะที่ตั้งใจซ้อมมาถึงตอนนี้
โค้ชชื่ออะไรชื่อโค้ชมา
โค้ชสิงโตค่ะ
โค้ชสิงโตนะครับโอเคก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบบอย่างเยาวชนนะครับที่ อยู่ถึงจังหวัดตราดนะครับแล้วก็ติดทีมชาติในเพียงอายุเพียงแค่14 ปีนะครับได้เหรียญทองแดงเอเชียนเกมมานะครับเชื่อว่าเส้นทางในการเป็นนักกีฬาเนี่ยยังไปได้อีกไกลเป้าหมายของเราในการเป็นนักกีฬาเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่จุดไหนอยากจะได้เหรียญรายการไหน
เหรียญทองเอเชียนเกมค่ะ
โอเคครับนี่ชีวิตมันต้องมีเป้าหมายตอนนี้เวลากลับไปที่โรงเรียนมีรุ่นน้องเข้ามาขอฝึกด้วยมาขอเรียนด้วยบ้างไหม
ก็มีบ้างค่ะมีมาบ้าง
โอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องงันดาด้วยเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะฝึกซ้อมหนักขึ้นแล้วก็ทำผลงานได้ดีขึ้นตามลำดับแน่นอนวันนี้ขอบคุณน้องงันดาครับขอบคุณครับ
ศึกฟุตบอลไทยลีก 3 รอบแชมเปี้ยนส์ลีก 12 ทีมสุดท้าย NBT 2 HD ถ่ายทอดสดให้แฟนบอลไทยได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันสดๆ วันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน เวลา 16 นาฬิกาเงือกสมิลาสงขลา FC เปิดบ้านต้อนรับอาชาพยอง รองแชมป์โซนกรุงเทพและปริมณฑลมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ FC ศึกศักดิ์ศรีแห่งภูมิภาค 3 ทีมไหนจะคว้าสิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 2 ต้องติดตาม NBT 2 HD บอลนอกแค่สะใจ บอลไทยอยู่ในสายเลือด
อันนี้เป็นด้านนอกนะครับของ สนามฟูลฟิลพาร์คราชบุรีนะครับ นี่ครับเป็นแบบอ่างเลยนะครับให้น้องๆได้
มาละอ๋อไม่อันนี้ไม่
เล่น ลีลากัน นี่ครับตอนนี้มี การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติอยู่นะครับก็มี นักกีฬาตัวน้อยๆนะครับเยาวชนครับจากหลายๆจังหวัดครับ
こんにちは
มา ประชันฝีมือกันนะครับ ชิงเหรียญทองกัน ในประเภท inline skate นะครับ นี่เป็นสนาม pump track นะครับ BMX นะครับสำหรับ คนที่ชอบจักรยาน BMX นะครับสามารถมา โชว์พลังกันได้
นะครับทำเวลาไปได้
นี่ครับสนาม Extreme ครับสนามกีฬาสเก็ตบอร์ดนะครับ นี่เลย Fulfill Park นี่ก็ถือว่าเป็นสนามที่ มีมาตรฐานนะครับ ของจังหวัดราชบุรีเลยนะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลกรุงเทพด้วยนะ ขับรถประมาณชั่วโมงเดียวครับก็ถึงแล้วครับเพราะว่าไม่ถึง สถานที่ตั้งเนี่ยไม่ถึงตัวเมืองราชบุรีนะครับอยู่แค่อำเภอบางแพนี่เอง นี่ Fulfill Park นะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อภูครับ
ชื่อเด็กชายอะไรครับ
เด็กชายพระสินครับ
นามสกุล
โพธิยาสกุลครับ
จากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนทวีรัตน์ครับ
วันนี้มาแนะนำทีม
สงขลา
จังหวัดสงขลาครับผมเล่นลงแข่งในประเภทไหนครับ
สปีดสลาลมครับ
วันนี้ อากาศร้อนสู้ไหวไหมครับ
ไหวแน่นอนครับ
สงขลาร้อนวันนี้ไหมครับ
ร้อน
ร้อน <laughs> โอเคราชบุรีหนาวไหมครับ
ไม่ครับ
<laughs> นี่ครับ ผู้จัดการทีมต้องเป่าตลอดเวลา โอเคโชคดีนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบูครับ
จากจังหวัดอะไรครับ
สงขลาครับ
ชื่อจริงเด็กชายอะไรครับ
เด็กชายพิจินันท์มานิตครับ
จากโรงเรียนอะไรครับ
เทศบาล1เองเสียงครับ
อ๋อ
ม.3 ครับ
อ๋อม.3 แล้วเหรอโอเคเทศบาล
1เองเสียง
1เองเสียงนะครับโรงเรียนนี้ดังนะครับดังไหมครับ มีอะไรที่ดังบ้างของเองเสียง
มีกีฬาแล้ววงโยครับ
ครับวงโยก็ได้ยินชื่อนะวันนี้มาลงแข่งในรุ่นไหนครับ
รุ่น นะครับรุ่นใหญ่ครับ13 ปีถึง20
สนามนี้เป็นยังไงบ้าง
เล่นดีครับ
เล่นดีนะมากี่ครั้งแล้วครับ
ครับ
มากี่ครั้งแล้ว
2-3 ครั้งครับ
อ๋อเหรอโอเคชอบตรงไหนสนามนี้ชอบตรงไหน
ชอบตรงสเก็ตคอร์สครับ
สเก็ตคอร์สโอเคเล่นกีฬาอะไรบ้างตอนนี้
เล่นอยู่แค่เนี้ยสเก็ต
เล่น inline สเก็ตใช่ไหมครับเล่นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ประมาณตั้งแต่7 ขวบครับ
7 ขวบเลยเหรอชอบตรงไหนกีฬานี้ชนิดนี้สนุกตรงไหน
มันสนุกตรงนี้เราได้เล่นลีลาอะไรพวกนี้
โอเคการแข่งขันครั้งนี้มั่นใจขนาดไหนครับ
มั่นใจเต็มที่เลยครับ
เต็มที่เลยโอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศความสนุกสนานนะครับของสนามฟูลฟิลพาร์คครับจะเห็นได้ว่าเด็กๆทุกคนนะครับสนุกสนานกันเต็มที่แล้วก็แข่งกันอย่างเต็มที่นะครับอย่าลืมนะครับช่วงเวลาปิดเทอมเดือนเมษาแบบนี้นะครับ มาเย็นๆนะเพราะว่าตอนวันค่อนข้างจะร้อนนะครับน้องๆคนไหนที่สนใจกีฬา extreme นะครับ inline skate BMX สเก็ตบอร์ดนะครับต่างๆก็มาเยือนได้ที่สนามฟูลฟิลพาร์คจังหวัดราชบุรีอำเภอบางแพนะครับเลยนครปฐมมานิดเดียวก็อยู่ทางซ้ายมือ search Google GPS ก็ได้ครับฟูลฟิลพาร์คราชบุรีวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ